ตอนที่ 15 โดรนบ้าคลั่ง
การแข่งขันความเร็วสกูตเตอร์ขาไถครั้งที่ 999 เริ่มขึ้นแล้วคราวนี้ฉันจะต้องได้ที่หนึ่ง
บูม ทุกครั้งนายนำอยู่ข้างหน้าแต่ท้ายที่สุดก็แพ้ย่อยยับตลอดอะ
นั่นมันเหตุสุดวิสัย ฮะโดรนนี่มาจากไหนกัน แกคิดจะแซงฉันงั้นเหรอไม่มีทาง
เติร์ด โดรนของเล่นที่นายทำขึ้นดูเจ๋งดีนะ
แน่อยู่แล้วฉันติดตั้งกล้องเว็บแคมปรับหมุนได้360องศาความละเอียดสูงให้มันด้วยไม่ว่าสิ่งของใดๆก็ถูกเจ้านี่ถ่ายวิดีโอไว้ทั้งหมดไม่เชื่อก็ลองดูเลย ฮะ ฮะ ฉันนำทุกคนมาไกลแล้วฮ่าฮ่าในที่สุดก็ชนะครั้งหนึ่ง มีฉันอยู่หายห่วงได้
สวัสดีบูม พยายามเข้าบูม ยินดีด้วยกับที่รอ
เฮ้ย
รถของนายมีปัญหาน่ะ
ฮะ ฮะ
บูมเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
อีกนิดเดียวเองอ่ะ เพื่อนๆโดรนลำนี้ได้ถ่ายวิดีโอการแข่งขันของทุกคนไว้หมดแล้ว
ฮะเติร์ดโดรนของนายช่วยเราบันทึกเวลาแห่งความสุขของวันนี้แล้ว
พวกนายมีความสุขกันฉันยี่เศร้าอยู่คนเดียว
ฮะ
ฮะ เจตนาแท้จริงที่ฉันทำโดรนลำนี้ไม่ใช่แค่ช่วยพวกนายถ่ายวิดีโอ ฉันคิดอยากช่วย Dragon guardian ลาดตระเวนภาคพื้นดินมาตลอดอีกทั้งโดรนของฉันก็เหมาะสมกับหน้าที่นี้
โอเคงั้นเติร์ดวันนี้นายก็เป็นสมาชิกในทีม Dragon guardian ชั่วคราว แล้วเราจะตั้งตารอชมผลงานของมันนะ Dragon guardian ปฏิบัติการ
ฉันเองก็ออกปฏิบัติการ
เด็กๆน้ำกล้วยหอม3ที่ของพวกเธอแล้วก็แถมของหวานให้พวกเธอที่หนึ่งด้วย
ขอบคุณคุณพ่อเซฟขอบคุณมากๆครับว้าว คุณพ่อเซฟใจดีจังเราจะไม่ก่อกวนชาวบ้านอีกแล้ว แอบแลบเนี่ย
โอ้บาบูนข้างนอกเหมือนมีพลังแห่งความสุขกำลังบินไปมาอยู่ด้วยล่ะนะ
ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วมาบีบให้เราต้องก่อกวนมันน่ารังเกียจจริงๆเรามีภารกิจแล้วจ๊ก
ฮะคือ เร็วเข้าไป
เมื่อกี้นายเพิ่งพูดว่าไม่ก่อกวนแล้วนี่นา
ฉันคิดแผนการเอาไว้แล้วล่ะจ๊กตอนนี้รีบตามฉันมา
ลืมดื่มน้ำกล้วยหอม
แกงกล้วยหอมไปกันเลย
รีบหยุดเซ่ รีบหยุดเซ่
เฮ้ยบอกช้าไปแล้ว ยังดีที่มือฉันไว
โชคดีที่มีนายทิกเกอร์
หยุดไม่ทันแล้ว บาบูนไปไหนเหรอ
อยู่โน่น
ที่แท้ฉันชนบาบูนตกลงไปนี่เอง
เจเดนวันนี้ถ้าไม่สั่งสอน ฮะ รีบจับโดรนเอาไว้
ได้เลย
โอ้ยช่วยฉันด้วย
ถึงตาฉันลงมือแล้ว
เดี๋ยวก่อนเจเดน ฉันลงมือจับมันเองดีกว่า อย่าถูกฉันจับได้ก็แล้วกันไม่งั้น
พวกเขาดูตลกมากเลยต่อไปก็เพิ่มความสนุกขึ้นอีก เฮ้ย ฮะ
โอ้ยเจ็บโอ้ย
สวัสดีดิฉันทั้งหลายพวกนายสนุกกันหรือเปล่า
ที่แท้นายบังคับโดรนอยู่นี่เองใช้เทคโนโลยีเก่งซะด้วย
ขอบคุณที่ชมนะ
แต่ก็อย่าเพิ่งได้ใจนัก
ฮะ
เลเซอร์กล้วยหอมยิงเลย ปืนพลังแห่งความสุข ฮ่าฮ่ารวบรวมพลังงานเสร็จเรียบร้อยพลังงาน time machine ของดรคิวเพิ่มมาแล้ว ฉันจะปกป้องความปรารถนาของด็อกเองจิ๊กจิ๊ก ในเมื่อนายชอบเล่นโดรนนักงั้นฉันจะเล่นเป็นเพื่อนจิ๊กจิ๊ก แก๊งกล้วยหอมไปกันเลย
ทำไมจอลายแบบนี้หรือว่าวงจรไฟฟ้าขัดข้อง ไอ้กันไม่มีมารยาทเลย
ใช่ ในนามตัวแทนกล้วยหอมขอประกาศว่า พวกเราคือแก๊งกล้วยหอมเจี๊ยบ
ถึงตาฉันเล่นบ้างจิ๊กเจี๊ยบ
คิดจะทำอะไร
ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก ก็แค่ให้นายลิ้มรสชาติตอนถูกโดรนไล่รู้สึกยังไง อ้ออีกอย่างขืนวิ่งช้าแล้วก็นายต้องถูกไฟเผาก้นด้วยนะจิ๊กเจี๊ยบ
ก้นฉันน้อยไปหมดแล้ว Dragon Guardian แก๊งกล้วยหอมสั่งให้โดรนไล่ฉัน แถมมีไฟเผาก้นด้วยมาช่วยฉันทีสิ
ไม่ต้องห่วงนะเติร์ดเราจะไปเดี๋ยวนี้เลย Dragon Guardian ได้เวลาออกโรงกันแล้ว
Dragon Guardian ปฏิบัติการ
ระวังอันตรายเมื่อเราต้องเผชิญเหล่าร้ายบีบตา
เปิดการใช้งานโดราคอน
สามลิงคอยคุกคามพลังความสุขให้เธอปล่อยไว้
guardian ฟลิน
ดี ต้านภัยชาวโดราเคียงมาสู่ไปไม่เกรงแม้ความยากและลำบากรวมพลโดราทีปกป้อง ชัยชนะ ต้องเป็นของพวก
ไฟเตอร์สูทประกอบร่าง
guardian รวมพลังเผชิญหน้าไม่เคยหลบหนี Dragon Guardian มีชัยในทุกครั้ง
รถดับเพลิงโรกอน
ผู้คนทั้งหลายพร้อมเชื่อใจ Dragon Guardian
โดราโออาวี
ไป สู้ยืนหยัดเพื่อความสุขเราทุกคน
เติร์ดหลบทำไมออกมาเถอะนะ
นายไม่เห็นฉันนายไม่เห็นฉัน
ฉันเจอนายแล้ว มาเล่นซ่อนหากันต่อเร็วย
อมแพ้แล้วอย่าตามมา
จากข้อมูลตำแหน่งที่นาฬิกาข้อมือส่งมา ตอนนี้เติร์ดอยู่ที่ร้านอาหารแต่ว่าข้างในพื้นที่คับแคบมาก ครั้งนี้คงต้องให้ฟลินแสดงฝีมือแล้ว
ไม่มีปัญหาฉันเจอแก๊งกล้วยหอมแล้ว
ฟลินเราต้องเอาจอยบังคับโดรนกลับมาซะก่อน
สบายมากฉันจัดการเอง อาบน้ำให้สดชื่นหน่อยดีไหมปืนฉีดน้ำยิงเลย
บาบูนฉันจะต้านเอาไว้ให้เองนะ
เจเดนนายก็เพิ่งพานะ จอยบังคับโดรนของฉันล่ะ
อยู่ที่ฉันแล้ว Dragon Guardian โดรนเสียการควบคุมตอนนี้รอบได้มีแต่ไฟฉันออกไปไม่ได้
ไม่ต้องห่วงนะเติร์ดฉันจะช่วยดับเพลิงให้หมดหุ่นรบโดราแปลงร่าง หุ่นรบผจญเพลิง
โดรนยังคงพ่นเปลวไฟอย่างต่อเนื่อง ปรินปืนฉีดน้ำของนายดับไม่ไหวหรอก
งั้นฉันจะเข้าไปทำให้โดรนหยุดเอง เรนนี่ เปิดใช้งานยานโดราแยกส่วนให้หน่อย
เสร็จสมบูรณ์แล้ว ปรินระวังความปลอดภัยด้วย
เปิดใช้งานยานโดราแยกส่วนเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
ช่วยฉันด้วย
ปืนใหญ่ฟองสบู่ยิงเลย เติร์ดไม่ต้องกลัวนะปืนใหญ่ฟองสบู่ของฉันจะดับเปลวเพลิงทั้งหมดลงในไม่ช้า เฮ้ยดีนะที่มาทัน
ขอบคุณนะฟลิน
ไม่ต้องเกรงใจเป็นหน้าที่ Dragon guardian อยู่แล้ว
ฮะ
รีบเอาจอยบังคับโดรนขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่ได้มันเป็นของของเติร์ด นายอย่าเข้ามานะฉันไม่เจตนาให้เป็นแบบนี้ เงย
ขอโทษนะเพราะฉันไปแกล้งพวกนายก่อนเพลิงไหม้ครั้งนี้ฉันขอรับผิดชอบเอง
ฮะ รู้ก็ดีแล้วอย่าเล่นแบบนี้อีก งั้นทางเราก็จะยอมฝืนใจกล่าวคำนี้กับนาย ขอโทษนะฉันมีความคิดดีๆทุกคนช่วยกันซ่อมแซมร้านเถอะ
โอเค
ทำงานอีกแล้วอ่ะ
Dragon Guardian ภารกิจลุล่วง
ลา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  เจ้าเหล่ามังกรกำลังออกเดินทางทั้งสดชื่นทั้งสนุกพร้อมรวมผจญภัยเดินผ่านเขาไว้ในน้ำหรือนอนบนต้นหญ้า ท่องไปทั่วทุกที่ด้วยความสุขใจ MCN Global MV Group
ระวังอันตรายเมื่อเราต้องเผชิญเหล่าร้ายพริบตาทำลายความสามัคคี ตามลิงคอยคุกคามพลังความสุขให้หากปล่อยไว้ ก็คงไม่ดีรวมใจกันต้านภัยชาวโด